ถามตรงๆเลยนะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ศักดา ทุบตึกมีเป็นพันล้านไง
ผมถึงบอกว่าให้หลวงเอาประกันเยอะๆหน่อยเอาสักล้านหนึ่งถึง500,000มันกล้าทิ้งก็ให้มันยอมไป มันต้องรู้ด้วยนะว่าคนทุบตึกชั้น4ชั้น5นี่ต้องเป็นคนแบบไหน เขาคงไม่จ้างคนไทยทำอ่ะเขาคงตั้งต่างชาติทำเพราะพวกเรายังไม่มีประสบการณ์ ครับ
สวัสดีครับ FC KoBoyKrush ทุกคนครับขอต้อนรับสู่รายการเลี้ยงชีพนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์กับบุคคลท่านหนึ่งที่สมัยเมื่อ10 ปีใครเคยเห็นบ้างไหมครับตามแถวตอหม้อตามแถวสะพานลอยตามแถวนอกเมืองต่างๆศักดา ทุบตึก ผมรู้สึกแบบภูมิใจนะวันนี้ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์เขาและเจอเขาตัวเป็นๆขอต้อนรับครับพี่ศักดาครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ศักดาวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณมากขอบคุณจริงๆที่เปิดโอกาสให้ผมเข้ามาสัมภาษณ์พี่ศักดา
ครับผม ครับ
ทุบตึกเกิดมาจากครอบครัวยังไงเล่าให้ฟัง
ครอบครัวพ่อเป็นข้าราชการส่วนแม่ก็ค้าขายของพวกเสื้อผ้าที่ซื้อจากโบเบไปแขวนขายที่หน้าโรงหนังเพราะบ้านผมอยู่หน้าโรงหนังเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัด พี่น้องมีกี่คนยังไงฮะ
พี่น้อง7 คนครับผมเป็นคนที่6มากรุงเทพก็มาด้วยความดื้อไม่คิดว่าจะมาทำงานอะไรเลยมาเที่ยวเฉยๆมาเที่ยวแล้วก็มาลงที่หัวลำโพงนั่งรถ
ครับ อ่าฮะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่พี่
ประมาณ20 กว่ามั้งครับ
เจตนาในการที่มากรุงเทพเพื่อมาอะไรมาทำงานหรือมาเที่ยว
ตอนแรกเพื่อนชวนมาเที่ยวก็มากันตามแบบวัยรุ่นมาเที่ยวเขาพอเงินหมดจากทำงานไง
ครับ
หลังจากนั้นมาก็เนี่ยแปลกคนหนึ่งให้ไปทำงานโรงงานขนมปังแล้วก็เบิกเงินเขา100เพื่อจะซักผ้าแกให้ไปนอนอยู่
ครับ
บนข้างบนตรงชั้นที่โรงงานขนมปังมันร้อนมาก
ครับพี่
ก็เบิกอีก100ก็ไม่ทำเลยก็มาอยู่หัวลำโพงเหมือนเดิมหลังจากนั้นมาผมก็ออกไปคราวนี้ขายถ่านไฟฉายบริษัทขายถ่านไฟฉายโตชิบ้าแข่งกับตาพุงตาแพะสมัยก่อน
ครับ
ผมเข้าไปในเจาะจงไปที่ร้านยี่ปัวก็คือร้านที่ยี่ปัวถ่านแล้วก็ร้านถ่ายรูปถ่านไฟฉาย
อ่าฮะ
เจาะจงไปแบบนั้นเลยเพื่อนผมจะเกเรผม ใช้เป็นหน้ามาหมดเลย
บอกเทคนิคหน่อยทำยังไง
เดินไปเลยร้านถ่ายรูปนี่นะบอกว่าต้องการถ่านโตชิบ้าไหม ร้านถ่ายรูปสมัยก่อนไม่มีเหมือนเขาไปซื้อเพื่อนผมไปซื้ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงผมก็เป็นหิ้วกระเป๋าไปเสนอขายแล้วเถ้าแก่เขาบอกเอ้ยเถ้าแก่ลูกค้ามาถามกูไม่มีขายเขาก็สั่งผมเลยอ้าวผมก็ได้แล้วคราวนี้ก็กลับมาก็มาทำหมู่บ้านจัดสรรอีกคราวนี้มาขายอยู่ในกิโล8ไรเมทาคราวนี้เพื่อนที่เกเรกับรุ่นพี่มาหาผมผมไม่รู้จะให้เขาทำอะไรก็ขายส้มตำ
ครับ ครับ
พอวันหยุดผมก็พาเขาไปที่ซอยบุพาสวรรค์มีเพื่อนเขาเขียนป้ายดนตรีเขียนหมอลำลูกทุ่งก็เลยไปเจอเพื่อนเขาเพื่อนเขาก็นอนเล่นอยู่นั่นอีกคนหนึ่งที่ทุบตึกอยู่แล้วแต่เขาติดป้ายเล็กๆเล็กๆผมก็เลยได้ไอเดียว่าผมต้องเอาคำว่าทุบตึกเนี่ยมาลงในหมู่บ้านจัดสรรไปทำให้เขา
ฮะ ครับ
ก็ไปเจอพ่อคุณใหม่เจริญปุระนี่แหละ
ตอนนั้น ได้กำไรมาเท่าไหร่
ถ้าจะไม่ผิดนะอยู่ว่ามัน 7-8 หมื่นบาทคนที่เคยมาอาศัยเราเคยพาไปนู่นไปนี่เขาขับเบนซ์แล้วคนนั้นขับเบนซ์แล้ว
ครับ
หลังจากนั้นมาผมก็ เลิกขายหม้อจักสานก็เลยมาเป็น ศักดาทุบตึกทุกวันนี้นะครับ
แต่ทั้ง
มองเห็นแล้ว
พี่ก็ไม่ได้มีความรู้
ก่อสร้างเขายังไม่รู้เท่าผมนะก่อสร้างเขาเรียนทฤษฎีทุบตึกเขาไม่มีนะ <laughs> ว่าจะทุบชั้นไหนไปลงชั้นไหนก่อน
อ้าวอย่างน้อยๆก่อสร้างพวกก่อสร้างเขาก็ต้องรู้ว่าความปลอดภัยของแต่ละที่แต่ละที่อ่ะ
เขารู้ครับเป็นวิศวกรเขารู้อยู่แล้วครับว่าส่วนไหนจะเอาลงก่อนเอาลงก่อน
อ่าฮะ ศักดาทุบตึกเคยทุบอะไรที่แบบใหญ่ๆที่แบบโห เป็นตึกสูงๆหรือเป็นอะไรยังไงบ้างไหมพี่
มันก็มี8ชั้นนะครับถ้าตึกใหญ่ๆอย่างตึกใบหยกเนี่ยเราก็ต้องใช้ไมโครไปเจาะแทนเพราะ
นี่ยังไม่ทันอะไรเลยตึกใบหยกคุณจะทุบเขาแล้ว <laughs> ผมถามเลยดีแล้วพี่ศักดาแล้วเรามีโอกาสที่ในต่างประเทศอ่ะเขามีระเบิดโครงอ่ะโอกาสนั้นเรามีไหม
เดี๋ยวก่อนสูงๆ มีแต่ผมก็ว่าเขาคงไม่จ้างคนไทยทำอ่ะเขาคงตั้งต่างชาติทำเพราะเราพวกเรายังไม่มีประสบการณ์
แล้วทุกวันนี้ถามว่าอาชีพพี่มันถือว่าทำงานยากไหมครับพี่ศักดา
ทุกวันนี้ถามว่ายากไหมเพราะว่ายากตรงที่ว่าคู่แข่งมันเยอะ
ครับนั่นก็หมายความว่าเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยที่จะมาทำงานเนี่ยจะทำให้มีกำไรแบบพี่ศักดาจากยุคสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้แล้ว
ครับไม่ได้
ถามนิดนึงพี่ไอ้พวกตึกเนี่ยเราถอดเหล็กถอดอะไรมาแล้วพี่เอาไปขาย
ครับ
ไอ้พวกเศษดินเศษอะไรพวกนี้พี่เอาไปขายไหมหรือเอาไปทำอะไรยังไง
เศษดินก็ไปถมบ่อหรือไปทำทางทำ
เราก็รับจ้างถม
ครับบางครั้งก็รับจ้างถมบางครั้งเขามาซื้อไปเลย
อ๋อ ถอดกำไรจริงๆแล้วตึกอย่างที่ผมบอกอะพี่เหมาเข้าไปห้องละ50,000 50,000 สมมตินะ
อืม ครับ
พี่ขายอุปกรณ์ขายที่ขายทางพี่ยังได้เงินอีกประมาณเท่าไหร่ทั้งเหล็กทั้งโครงหินโครงอะไรพี่ยังมีกำไรอีกประมาณเท่าไหร่ได้
ตึกแถวนะ
ครับ
ผมให้เลยเหล็กหมดนั้นนะ
ครับ
ก็เหล็กประมาณตันกว่าหรือ2 ตันขายแล้วก็เป็นมันประมาณ10,000 กว่าบาท 20,000แต่พอเศษเหล็กนะส่วนไม้ผมมาเปิดครั้งแรกผมก็ไปเปิดที่อยุธยา
ครับพี่
สมัยก่อนจังหวัดอยุธยาเนี่ยนะไม่มีโรงไม้เลย
อ่าฮะ
ที่มีอยู่บ้านสร้างที่เดียวที่เป็นโรงไม้ที่เขาซื้อตามต่างจังหวัดนะ
ครับพี่ศักดาผมย้อนกลับไปถามนิดนึงการตลาดของพี่อะตลอดระยะเวลา10 กว่าปี20 ปีที่ผมเห็นมานะ
ครับ
มันเป็นป้ายแผ่นง่ายๆศักดาทุบตึก
ครับ
มีคนเหมือนแอดคาราบาวแต่งตัวแล้วก็มีกีตาร์มีเบอร์โทร
ครับ ครับ
แค่นั้นเอง
ครับ
ภาพจำก็คือคำว่าคำขวัญศักดาทุบตึกเบอร์โทรศัพท์แค่นั้นเองใครเป็นคนคิดการตลาดให้พี่
ครับ สมัยของขายหมู่บ้านปางทองผมก็ทำโฆษณาจอง 5,000 บาทบุญหล่นทับอยู่แล้ว
ไอ้นี่คือการตลาดที่ง่ายๆ basic basic มากแค่เอาเรื่องทองเรื่องอะไรมาเป็นตัวล่อตอนสมัยนั้นการตลาดวันๆหมดไปเท่าไหร่กับไอ้เรื่องป้ายเนี่ย
ครับ ครับ คือผมนี่เป็นคนที่ขับรถไปไหนผมไม่ให้สายตาผมเสียเปล่าไปเจอแยกปุ๊บผมโน้ตไว้ติดเองด้วยบางครั้งไม่ได้ตั้งใจติดเองเลยไม่เสียเวลาป้ายศักดามีอยู่กับ30 ปีแล้วครับไม่เคยหายจากสายตาคนกรุงเทพเลย
ป้ายแบบเนี้ยมันทำให้พี่มีงานตลอดทั้งปีไหม
คือป้ายผมเขาเห็นแล้วเขาหัวเราะหนึ่งเขาบอกเขาหัวเราะสองเขาไม่ง่วงคนขับรถตามถนนนะ
อ่า อ่า
ก็เห็นป้ายศักดาแล้วบางคนเขาเห็นป้ายแอร์นู่นแอร์นู่นป้ายหมูนู่นนี่นั่นเขาอ่านแล้วเขาเป็นแบบง่วงๆเขา
อ่า
มาเจอป้ายศักดาปุ๊บเขาหายง่วงอันนี้บางคนเขาบอกว่ามันตลกดี
อ่า ศักดาครับผมถามในความแตกต่างของการทุบตึกระหว่างอาคารพาณิชย์กับตัวสำนักงานหรืองานของรัฐอะที่เราต้องประมูล
ครับ
มันต่างกันยังไงที่พี่บอก
โอ้หน่วยงานราชการเนี่ยเขาประมูลเขาก็จะประกาศ
ครับ
เขาจะประกาศทั้งหน่วยงานราชการเขา
อืม
แล้วคนมันก็จะมากันทั่วประเทศ ไอ้พวกนักทุบตึกบ้างอะไรต่ออะไรก็มากันหมด
ครับ
ก็ไปยกก็เหมือนประมูลทั่วๆไปงานหลวงเลยฮะไปยื่นซองบ้างไปยกมือแข่งกันบ้างอะไรเงี้ยประมาณนี้
อ่าฮะ ครับผม ทีนี้เวลาทำงานของงานหลวงพี่เล่าให้ผมฟังหน่อยดิครับงานหลวงพี่ขั้นตอนคือเขาเปิดให้มาเราไปประมูล
ครับ
มันก็จะมีทีมประมูลแข่งกัน
ครับ
แล้วก็ถอดมาว่า งานหลวงเราต้องให้เงินเขาให้หลวงเหรอ
ส่วนมากหลวงเขาก็30 ปีแล้วเขาตีเป็นศูนย์ทั้งนั้นแหละ
อ่า
สมัยรุ่นพวกผมนี่มันได้ค่าจ้างไง
แล้วประมูลกันยังไง
หลังๆนี่คือมันไปกันเยอะมันเลยเป็นการแข่งขันกัน
ครับ
จากหลวงเขาจะจ้างเราแสนสองแสนหรือจะจ้าง300,000 400,000 500,000ล้านหนึ่งเนี่ยเขาเลยไม่ได้เสียเงินสักบาทมันไปใส่กันเองสู้กันเอง
อ้าวเป็นอย่างนั้นไป
ไปมีอย่างนั้นไปบางคนหลวงเหมือนกันฮะถ้ากรณี ไปประมูลกันถ้าหลวงเอาเงินประกันเขาเยอะๆหน่อยเอาสัก400,000-500,000ถ้าเขาไม่มาทำเนี่ยยึดเลยได้บางที่หลวงก็ไม่เอาเงินประกัน
ครับ
ให้เขาสู้ไปเฉยบางคนสู้แล้วก็หนีเลย
อ่า
ไม่มาเอางานก็มีแต่ว่า
เอาทิ้งขี้ไว้ไง
ก็แข่งกันเฉยๆแข่งกันที่แข่งกันไม่ให้พวกแข่งเอาเก่งเก่งเฉยๆ
ไม่ให้เพื่อนได้อ่ะ
ให้เพื่อนได้แข่งเอาเก่งแต่ว่าหลวงไม่เอาเงินประกันเขาเลยก็มี
อืม อ๋อ
หรือเอาประกันน้อยกันหมื่นสองหมื่นมันก็ทิ้งไปเลย
เอาแล้วอย่างนั้นทำยังไงอ่ะพี่อย่างกรณีถ้าเกิดประมูลแล้วคุณไม่ไปทำงานต่อ มันก็ต้องมาเปิดประมูลใหม่
อาม้วนก็หลวงก็ต้องฟ้องเขาไปสิฟ้องคนนั้นตามไปหรือไม่ฟ้องก็ไม่รู้เพราะว่าเขาก็ให้ยึดเงินประกันไปแล้วเงิน10,000ไง
สมมติว่าผมไปประมูลมา
อ่า
ผมหมั่นไส้พี่อ่ะผมก็ไปประมูลให้ชนะ
อ่า ชนะ
แล้วก็หลวงจะยึดงานประกันก็ยึดไป
ก็นั่นสิก็
แต่ก็คือขัดแข้งขัดขาพี่ว่างั้นเถอะ
แต่ผมว่าผมถึงบอกว่าให้หลวงเอาประกันเยอะๆหน่อยเอาสักล้านหนึ่งถึง500,000มันกล้าทิ้งก็ให้มันยอมไปทิ้ง10,000มันทิ้งได้เพราะว่ามันสู้งานไปล้านกว่าบาท
อ่า อ่าฮะ
มันทำไมจะไม่ทิ้งเงินหมื่นได้
ตอนนี้นะปัจจุบันนี้เจ้าใหญ่ๆที่ระดับเทียบเท่ากับศักดา ทุบตึกมีในเมืองไทยมีประมาณกี่เจ้า
ก็มี4-5 เจ้าครับ
ที่แบบว่าสามารถมาต่อกรหรือว่าไฟเท่าๆกัน
ใช่ใช่4-5 เจ้าครับมี4-5 เจ้าที่เขาทำจริงๆนะ 4-5เจ้า
แต่พี่ศักดานี่คือรุ่นแรกๆบุกเบิก
รุ่นผมนี่เขาจะเลิกกลัวแล้วเพราะ มันเครื่องมือมันสมัยใหม่มันมาเยอะในต่างประเทศเนี่ย
ศักดา ทุบตึกปัจจุบันนี้อยู่ในวงการทุบตึกมากี่ปีแล้วครับ
ผมจดทะเบียนปี 38 แต่ทุบก่อนหน้านั้นมา5
ครับครับ
ปี
ครับ
จนรู้เรื่องอะไรทุกอย่าง
ครับ
ถึงได้มาจดทะเบียน ก็เริ่มแบบ30 ปีแล้วครับ
เท่ากับว่าพี่ทำงานมาตั้งแต่ปี33
ใช่ใช่ 33 33 สี่
ปี 33ปี 33 ปัจจุบันนี้ก็คือ
ใช่ ครับ
65ก็น่าจะไปที่เกือบ33ปีละ30 กว่าปี
ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
30กว่าปีคือถามตรงๆเลยนะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ศักดา ทุบตึกมีเป็นพันล้านไง
พันล้านคงไม่ถึงหรอกมั้งครับคงมีถ้าเห็นเป็นมูลค่าทรัพย์สินซะมากกว่า
แต่ผมเช็คมาศักดาทุบตึกมีรีสอร์ทด้วยนะ
มีรีสอร์ทครับมีรีสอร์ท
จากเด็กบ้านนอกที่แบบว่าหนีมานอนอยู่หน้าหัวลำโพงเกิดอะไรขึ้นทำไมโอ้โหถึงแบบมีรีสอร์ทใหญ่โตอยู่แถวจังหวัดไหนนะเนี่ย
อำเภอบางปะอินครับอำเภอบางปะอิน
ไปทำอะไรมาแถวอยุธยา
ก็ที่ยาเป็นที่โรงไม้เก่าไง
คิดยังไงถึงมาอยากทำรีสอร์ททั้งว่าทางเรามันเป็นทางเรื่องของทุบตึก
ก็คิดว่าเรามันลุยมาเยอะแยะรู้ทุกอย่างแล้วเราอยากเผื่อเราอยากนอนพักผ่อนเราจะไปอยากไปอยู่กับรีสอร์ทเผื่อเราไปไม่ไหวละแก่ตัวละเผื่อก็ไปกินเสือนอนกินบ้าง
ครับ ตอนนี้ปัจจุบันรีสอร์ทที่นั่นมีประมาณกี่ห้อง
ตอนนี้20กว่าห้องครับ
มีโอกาสจะขยายไหม
ตอนนี้ก็ทำสะพานสีขาวให้คนเดินชมรอบอยู่
เหรอ
ครับก็มีโอกาสครับก็ทำไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆ
ครับจนกว่าตอนนั้นก็บอกว่าจะทำต่อไม่ได้ต้องไปขออนุญาตใหม่
มีประมาณกี่ไร่พี่สาราครับ
ประมาณ20กว่าไร่ครับ
โห
ครับ
ใหญ่เนาะ
ครับ20กว่าไร่
อ่ะไปอุดหนุนพี่ศักดาได้ไปพักได้เนาะชื่อรีสอร์ทอะไรพี่บอกกันรายการหน่อยครับ
ครับ SD บ้านสีขาวริมน้ำรีสอร์ท
ทำไมไม่เขียนว่ารีสอร์ทศักดาทุบตึกมันเป็นการตลาดด้วยไง
ไปก็มองเห็นนะมีค้อนยืนอยู่เห็นแล้วเป็นศักดาแล้ว
เท่าที่ดูนี่ผมกำลังดูว่าระหว่างพี่กับหมอปลาที่ถือค้อนเนี่ย ใครถือก่อนกัน
ผมยิ่งกลัวหมอปลาโทรศัพท์มาผมไปทุบศาล
<laughs> ปัจจุบันศักดาทุบตึกมีลูกมีเมียภรรยากี่คนอะไรยังไงครับ
ลูก2 คนภรรยาคนหนึ่ง
ลูกจบไปยัง
มหาลัยปีนี้ครับจบ
คนโต
คนโตครับ
แล้วคนเล็กอะพี่
คนเลิกเรียนอยู่ธรรมศาสตร์ปีแรกครับ
ขอโทษทียังไม่ได้ถามตั้งแต่ต้นเลยพี่ศักดาตอนนี้ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่อยากบอกนะเรื่องพวกนี้น่าจะสัมภาษณ์เรื่องอื่นนะ
เดี๋ยว ปกติผู้หญิงอ่ะเขาจะเป็นคนหวงอายุนะทำไมเราเป็นผู้ชายทำไมเรากลัวเรื่องของอายุ
เดี๋ยวผู้หญิงเขาบอกว่าอ๋อแก่แล้วนี่หว่าอย่างนี้นะให้ก็เดาเอง
<laughs> บอกผมหน่อยได้ไหมเฉลี่ยแล้วต่อปีที่ผ่านมาศักดาทุบตึกมีกำไรประมาณเท่าไหร่
โอ้สมัยยุคนั้นนะก็มีเป็นล้านๆอ่ะยุค
กี่ล้าน ต่อปีอ่ะ
ก็หลักสิบมันมีอยู่แล้ว
20-30 ล้านนะต้องมีแน่นอน
ครับมีอยู่แล้ว
อนาคตจะเกษียณตัวเองเมื่อไหร่ศักดาทุบตึก
เกษียณยาก
คือทำจนกว่าลม
ไม่คือเราหยุดปุ๊บเนี่ย
จะหมด
แล้วก็มีลูกคนเก่าคนแก่โทรมาก็โทรมาอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยหยุดยาก
ปัจจุบันลูกน้องมีประมาณกี่คนของศักดาทุบตึก
ที่อยู่แคมป์ข้างหน้าเนี่ยก็เกือบ50 คนละ
แล้วทั่วประเทศล่ะที่แบบไหนในเรื่องของไอ้ลง
ถ้า มีงานเราค่อยสั่งมา
ไอ้ทุนนี้มันสามารถรับเขาเรียกตัดสับได้ใช่ไหมฮะจ้างคนนอกมา
ได้นะ ก็คนที่เข้าใจผมคนที่เชื่อมือศักดาทุบมา30 กว่าปีไม่เคยเห็นว่าศักดาตึกถล่มนะผมต้องเอาคนที่ไว้ใจจริงๆและเก่งจริงๆมันต้องรู้ด้วยนะว่าคนทุบตึกชั้น4ชั้น5นี่ต้องเป็นคนแบบไหน
ครับ
ไอ้คนไหนเป็นพวกเก็บเศษเหล็กไอ้คนไหนพวกถอนตะปูมันต้องแยกออก
ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน
ครับ
อายุจนแบบโอ้เป็นวัยกลางคนแล้วล่ะ
ครับ
เคยท้อกับชีวิตมาช่วงไหนบ้างพี่
โอ้ผมสนุกกับงานนะงานทุบตึกเป็นงานที่ไม่น่าเบื่อนะมันท้อคือตอนนี้เราแก่มันไปง้อคนขับรถให้ไปไกลๆ
อืม
สมัยก่อนขับเองสบาย
ครับ
ไม่ถูก
ปัจจุบันใน2 ปีที่ผ่านมาสถานการณ์โควิดศักดา ทุบตึกได้ผลกระทบจากโควิดบ้างไหมครับ
คือเขาไม่กล้าให้เขาไปในบ้านเขาอ่ะเขาไม่กล้าเข้าไปในบ้าน
เท่าที่ผมทราบมาการเขาไม่ได้ให้เข้าบ้านนะเพราะว่าตึกมันก็จะเป็นตึกร้างแล้วก็จะให้พี่เข้าบ้านทำไม
บางคนตึกใหม่นะเขามีนโยบายไม่ใช่เขาจะทุบเลยนะก่อนคนที่เขาจะทุบตึกเขาก็อยู่ในบ้านเขาก่อนนะ
อ่าฮะ เอาเหรอ
เขามีโครงการปีหน้าปีนี้อะไรเงี้ยให้มาประเมินก่อนว่าสมควรจะสร้างไหมอะไรไงอะไรงี้นะก็ต้องหาเลิกหาอะไรก่อนเขาประเมินก่อนให้ก่อสร้างมาประเมินอีก
ครับ พี่ศักดาปัจจุบันเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วถือว่าพี่เป็นคนที่อันดับต้นๆของประเทศในการเรื่องของการทุบตึกหรือการก่อสร้างอะไรประมาณนี้นะ
ครับครับ
มีคำขวัญคติประจำใจของตัวเองบ้างไหมพี่
โอ้สำหรับศักดาเนี่ยคือ อะไรมันจะได้มันก็ได้แต่เราต้อง พูดจริงทำจริงทุบจริงอย่าให้เสีย
สุดยอดมากเนาะ
ไม่เคยเสียหายครับ
พี่ศักดาครับสอนเด็กรุ่นหลังๆหน่อยเพราะว่าหลังๆเนี่ยความอดทนของเด็กมันค่อนข้างน้อย
ที่ศักดาอยู่ได้เกือบ30 กว่าปีเนี่ยคือการทำงานเนี่ยพูดจริงทำจริงหนึ่ง สองอย่ากลัวแต่ไม่ได้งานถ้าจะเป็นของเรามันมาเองถ้าคิดว่าเราจะเอาอย่างเดียวแต่ทำไม่ได้นะมันเสียหายทั้งตัวเองและเสี่ยงกับโดนจับเสี่ยงกับเจ้าของบ้านเขาเสียเลิกเสียวันเขา
ครับ
ไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอก ถ้ามันจะได้เป็นของเรามันก็เป็นของเราอยู่ดีครับ
อ่าฮะ
ขอบคุณครับครับ
ก็เอาตัว แนวคิดข้อปฏิบัติของพี่ศักดาเป็นตัวอย่าง
ครับ
โอเคนะครับวันนี้รายการเลี้ยงชีพขอบคุณพี่ศักดามากขอบคุณจริงๆแล้วก็ที่มาให้ความรู้แล้วก็เปิดประวัติของพี่ศักดา ทุบตึกวันนี้ รายการเลี้ยงชีพขอขอบคุณมากใครที่ชอบดูคลิปนี้อยู่นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยใครที่จะติดตามหรือว่าติดต่อพี่ศักดาเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ติดต่อแล้วช่องทางการติดต่อให้ คำถามสุดท้ายครับคุณศักดา
ครับ
เห็นพี่หม่ำร้องเพลงศักดา ทุบตึกศักดา ทุบตึกรู้สึกยังไงมั่ง
ผมก็ชื่นชอบเขาผมเคยทำลักษณะเป็นรูปของคุณหม่ำเป็นเซลแมน
ครับ
เป็นรูปการ์ตูนผมนะผมก็ทำเป็นของ
อ่าฮะ
คุณหม่ำเพราะผมชอบตั้งแต่นู้น
แต่เขาเอาเพลงพี่มาร้องนะได้ฟังบ้างมา
เพลงเขาแต่งของเขาเองก็มี
อ๋อเขาแต่งเขาเองเหรอ
ของแต่งเขาเองก็มีฮะที่แต่งคือเพลงของเขาเองนะแต่ศักดา
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอฮะ
ทุบตึกของผู้ต่างหาก
ของพี่เขามีเพลงของพี่
ครับแต่คุณหม่ำของเขาเองเขาแต่งของเขาเอง
ของพี่ให้ใครแต่ง
เอาผมแต่งเองครับ
เหรอฮะ
ครับศักดา ทุบตึกแต่งเองครับ
โอ้ไม่ธรรมดาอ่ะไปติดตามฟังได้ในช่องทาง YouTube ของศักดา ทุบตึก
ครับผมครับผม
นะครับอ่ะขึ้นให้ทีมงานขึ้นให้หน่อยขอบคุณมากครับพี่ศักดาครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
KoBoyKrush รายการเลี้ยงชีพลาไปก่อนครับสวัสดีครับ